สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมในวันนี้เราจะพูดถึงกับเกม Stella Sora กันเนอะโดยวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำกับ comp ในการเลือก potential ต่างๆนะครับสำหรับการเล่น Chitose ในรูปแบบของการ Auto Attack เนอะว่าเราควรต้องเลือก potential ประมาณไหนกันบ้าง และ comp ที่ผมมีการใช้เป็น comp แบบไหนนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ย้ำว่าเป็นรูปแบบการเล่นส่วนตัวนะ จะทำตามก็ได้หรือไม่ทำตามก็ได้เช่นกันนะครับผมอ่ะเราไปดูกันเนอะสำหรับอันนี้นะครับที่ผมใช้โดยปกติจะเป็น comp อันนี้ ซึ่งสกิลสำคัญนะครับเราจะไปได้ดูกันทีละคนเลย เริ่มกันที่ Chitose ก่อนเลยนะครับสกิลชมพูเนี่ยแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะสามารถเลือกได้แค่ สอง อันเท่านั้น ฉะนั้นเลือกให้ดีแล้วมันเป็นตัวกำหนดสายสำหรับการเล่นใน record นั้นๆด้วย อย่างเช่นเคสนี้นะครับ Chitose ที่ผมเล่น Auto Attack เนอะสกิลสำคัญคืออะไรครับ Serpent Glide อันนี้ส่งผลกับเรื่อง Auto Attack อย่างชัดเจน สกิลที่ สอง ครับ Mirror Blade Mirror Blade จะส่งผลทำให้เราสามารถ Auto Attack เพิ่มเติมได้แรงมากขึ้นด้วย ในรูปแบบของร่างเงานั่นเองนะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณควรต้องมีด้วยเช่นกัน อ่ะ ในส่วนของสกิลชมพูจะมีประมาณนี้ ถัดมานะครับ จะเป็นสกิลผมเรียกว่าสีม่วงแล้วกันนะ สกิลสำคัญคืออะไรครับ ก็จะเป็น Aqueous Phantasm สกิลนี้ส่งผลในเรื่องการ Auto Attack ให้เกิด damage ขึ้นมาเพิ่มเติมอีกพอสมควรแล้วนั่นเอง ฉะนั้นอันนี้แนะนำว่าต้องอัพให้ตันถ้าเป็นไปได้นะครับผม ถัดมามีอะไรอีกที่สำคัญมากๆจะเป็นสกิลสีเหลืองก่อน สกิลสีเหลืองเนี่ยจะเป็นตัวของ Dance of Elegance นะครับ ส่งผลทำให้ Auto Attack ของเรามันจะรุนแรงมากขึ้นและเก็บ stack เพิ่มเติมได้ด้วย ซึ่ง stack สูงสุดได้ถึง สิบ อัน แล้วถ้าเกิดว่าใครมาเล่นสาย Auto Attack เนี่ย มันตีรัวมากๆอยู่แล้ว ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าในเรื่องของ stack มันจะตกลงไปนั่นเองเนอะอันนี้เลยเป็นหนึ่งสกิลที่สำคัญ ถัดไปนะครับสกิลนี้ผมถือว่าสำคัญเช่นกัน Tremble and Fall ครับสกิลนี้จะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยช่วยในการ dodge ได้เพิ่มเติม หนึ่ง ครั้ง แล้วก็มีการเพิ่มเติม Auto Attack เพิ่มเติมให้ด้วย หนึ่ง ทีนะครับ และจะมีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบของการโจมตี หลังจากที่เรามีการใช้งาน Main Skill หรือว่าการ dodge ของตัว Chitose เนี่ยให้เป็นรูปแบบพิเศษนะครับทำให้เกิดการโจมตีที่รุนแรงมากขึ้นด้วยนั่นเองนะ ก็จะเป็นจังหวะในการ nuke เพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีการนำ Tremble and Fall ออกมานั่นเองเนอะถัดไปนะครับผมเรียกว่าเป็นสกิลทางเลือกแล้วกัน Azure Embrace ครับ สกิลนี้จะเป็นสกิลที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัว Chitose ในกรณีว่ามีเพื่อนร่วมทีมอยู่ในสนาม ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเล่น comp ประมาณนี้ เรามักจะมีตัวละครอยู่ในสนามอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะฉะนั้นสกิลนี้ก็จะสามารถใช้งานได้เช่นกัน อีกหนึ่งสกิลสกิลนี้ก็น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเป็นสกิล Flowing Circle มันจะเป็นสกิลที่ตอบโจทย์กับการใช้งาน Main Skill ของตัวละครนี้ได้ดีพอสมควร อย่างแรกเลยเพิ่มจำนวนครั้งในการใช้งานได้ หนึ่ง ทีด้วย แล้วก็ทำให้ damage มันรุนแรงมากขึ้นด้วยนั่นเองนะ แต่ว่าจะเป็นรูปแบบของตัวสกิล damage นะครับ ก็จะมีบางจังหวะแหละที่เราต้องมีการใช้ Main Skill สำหรับตัว Chitose ขึ้นมานั่นเองนะครับอ่ะซึ่งอันนี้เป็นสกิลที่ผมมองว่าน่าสนใจนะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะเล่น Chitose สาย Auto Attack คุณควรต้องมีสกิลประมาณนี้นะครับ สกิลสำคัญจริงๆ ก็คือสีชมพู สอง อัน Aqueous Phantasm แล้วก็จะเป็นตัวของ Dance of Elegance นะครับ ส่วนที่เหลือเป็นทางเลือกแล้วกัน Tremble and Fall ส่วนตัวอยากให้มีไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Chitose จะมีประมาณนี้ เราไปดูกันที่ตัวถัดไปกันบ้าง ตัวนี้คือสุดยอดตัว sup เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเล่น Auto Attack อยากให้มีเทเรซาติดทีมไปด้วย อ่ะสำหรับสกิลสีชมพูนะครับ เรามาดูกันก่อน สกิลแรกครับ Surge Infinite มันจะเพิ่มเรื่องของระยะเวลาสำหรับตัวของโล่ที่มีการแจกไปให้เนอะแล้วก็โล่นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวละครนั้นมีการได้รับอยู่ มันได้รับพลังโจมตีเพิ่มเติมขึ้นด้วย มันคือการ support แบบเต็มที่เลยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอัพสกิลนี้เพิ่มเติมขึ้นมา สกิลถัดมาครับ นั่นคือสกิลอย่างนี้ก็คือจะมีการเพิ่มในส่วนของ Tidal Domain หก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สกิลนี้ดียังไงนะครับ มันส่งเสริมทำให้สกิลมันอยู่ได้นานมากขึ้น แล้วพอสกิลอยู่ได้นานมากขึ้น ก็จะทำให้เราสามารถ buff ให้กับ Chitose ได้นานมากขึ้นด้วยนะครับ ผ่านสกิลอื่นๆ อ่ะ ประมาณนี้ก่อน สกิลที่เหลือครับ เรามาดูกันต่อ สกิลตรงนี้น่าสนใจเช่นกัน อ่ะ อย่างแรกเลย Let me help ครับ Let me help ส่งผลทำให้ Auto Attack Damage ของ Tracker ที่อยู่ในระยะมีความรุนแรงมากขึ้น แล้วสังเกตนะครับว่ามันมีคำว่า stack ได้ด้วย มันเลยเป็นสกิลหนึ่งที่ buff ได้ดีมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะได้ Auto Attack เนอะสำหรับการใช้งานตัวละครตรงนี้นะครับผม ฉะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งสกิลที่สำคัญเช่นกัน สกิลถัดมาครับที่ผมมองว่าสำคัญเช่นกัน แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้อัพอะไรมาเยอะเนอะเพราะปัญหาไม่ได้ Isn't it awesome นะครับ สกิลนี้ก็คือว่าในกรณีว่าตัวของ Tracker ตรงนั้นอะมีโล่อยู่นะครับ มันจะมีการ buff ในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มเติมเข้าไปอีก แล้วก็จะมีในส่วนของ Attack Speed เพิ่มเติมให้อีกด้วยนะครับ ก็แน่นอนว่าออกแบบมาขนาดนี้ Auto Attack ยิ้มเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีการอัพเอาไว้ยิ่งเยอะมากกว่านี้เข้าไปอีกนะครับผม ถัดมาสกิลนี้เรียกว่าเป็นทางเลือกแล้วกันนะ นั่นก็คือ Shortcut Seeker นะครับ Shortcut Seeker สกิลนี้ดียังไง ก็คือจะเป็นสกิลที่จะมีการ buff พลังโจมตีให้กับ Tracker ที่เป็นธาตุน้ำได้อีกค่อนข้างเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นส่วนเสริมแล้วกัน สกิลเหลืองสำคัญก็คงเป็น Hold On เนอะ Hold On เนี่ย ถ้าเกิดว่าตัว Tracker ของเราเนี่ยได้รับโล่อยู่ณเวลานั้น มันจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครตรงนั้นไปด้วยนะครับ อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ ถ้าเกิดว่าตัวละครตรงนั้นเนี่ยโดนโจมตีเข้าไป มันทำการลด cooldown ให้กับสกิลของเทเรซาเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือเป็นหนึ่งสกิลที่ดีมากเลยนั่นเองนะสำหรับการใช้งาน Hold On ตรงนี้ อีกหนึ่งสกิลนะครับจะเป็น Stay Away Stay Away เนี่ยส่วนที่สำคัญจริงๆ คือส่วนตรงนี้ครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่า sub skill ของตัวเทเรซานะครับมีการโจมตีใส่ศัตรูได้ จะมีการ buff ให้กับตัว main ของเราไปด้วยอีก หนึ่งจุดห้า แล้ว stack ได้สูงสุดถึง สิบ ครั้งด้วยนั่นเองครับ ก็เป็นหนึ่งสกิลน่าสนใจมากๆ และมันจะเป็นในรูปแบบของการจัด potential เพื่อส่งเสริมกับการใช้งาน main ได้ดีมากๆเลยนั่นเอง สุดท้ายนะครับจะเป็น Iris Iris เนี่ยถ้าเป็นสีชมพูผมอยากให้คุณเลือกเป็น Spread กับ Vortex เพิ่มเติมขึ้นมา เพราะว่าเราไม่ได้สนใจในเรื่องของ damage เยอะขนาดนั้น เราต้องการในเรื่องของการควบคุมพื้นที่ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ฉะนั้น Spread กับ Vortex เลยสำคัญมากๆ ถัดไป อันเนี้ยจริงๆ ไม่ต้องอัพก็ได้ Distress Asset แต่ที่สำคัญอยู่ประมาณหนึ่งคือ Force Liquidation นะครับ มันจะมีการ buff พลังโจมตีให้กับทีมเราด้วย ในกรณีว่าสกิลตรงนี้มันสามารถโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะ shield อยู่นั่นเองนะครับอ่ะถัดมามีสกิลไหนที่สำคัญอีกก็คงจะต้องเป็น Prolong Winter นะครับ Prolong Winter เพิ่มระยะเวลาของ sub skill ให้มันดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ Bundle Sale Bundle Sale อันเนี้ยมันจะออกแบบมาโดยเฉพาะกับการตีบอสต่างๆครับ เพราะว่ามันจะมีการเพิ่ม damage ที่โดนเข้าไปด้วยนะครับ ในกรณีว่าศัตรูที่โดน sub skill เนี่ยมันมีต่ำกว่า สาม เป้าหมายขึ้นไปนั่นเองนะครับผมอ่ะซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็น comp ต่างๆนะที่ส่วนตัวผมแนะนำว่าถ้าจะเล่น Auto Attack ของ Chitose ให้จัด comp กันประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานการณ์เล่นจริงแล้วกันนะครับว่า comp ตรงเนี้ยถ้าเวลาเล่นจริงๆ จะเล่นประมาณไหนกันบ้างในรูปแบบของผมเองนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้นกับการเล่นเกมนี้เนอะเรามาดูตัวอย่างการเล่นแล้วกันนะครับสำหรับ comp Chitose Auto Attack ตรงนี้ซึ่งผมจะลงในส่วนของบอส Blitz นะครับผมซึ่งอันนี้นะครับวิธีการเล่นต่างๆ อธิบายโดยคร่าวๆก่อนก็คือว่าเวลาที่เราจะโจมตีอะไรยังไง ส่วนใหญ่เราจะโจมตีในระยะของสกิลที่เป็น Iris แล้วก็ Teresa ที่มีการกางเอาไว้นะครับแล้วก็เน้นกับการ Auto Attack สกิลถ้าไม่จำเป็นเราจะไม่กดกันสักเท่าไหร่นั่นเองเนอะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูตัวอย่างในการเล่นแล้วกันนะครับว่าต้องเล่นประมาณไหนกันบ้าง อ่ะแต่นี่ผมคงไม่ได้ทำคะแนนนะเพราะว่าถ้ามันมันจะเม้มปากก็น่าจะเยอะไปหน่อยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวนี้เราก็มาเล่นตัวอย่างให้ดูนะคุณจะสังเกตว่าผมจะมีการเปิด skill ขึ้นมานะครับแล้วก็พยายามเลี้ยงตัวเองให้อยู่ในระยะ skill ได้เยอะที่สุดนะตรงนี้ นะครับเห็นไหมเนี่ยคือผมจะพยายามเปิด skill ไว้ตลอดเลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะพยายามเอาตัวเองเนี่ยเข้ามาอยู่ในระยะของ skill ให้ได้นะครับ คือสังเกตว่ามันรัวมากนะถ้าเล่น comp แบบเนี้ย แล้ววิธีการเล่นจริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรนะคือเรากดแค่สาม skill เลยด้วยซ้ำครับอาจจะมีการแจม skill อื่นมาบ้างแต่ว่ามันไม่สำคัญขนาดนั้นนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราก็จะเน้นแค่กด skill main skill แล้วก็ตัว sub skill อีกสองอันนะครับประมาณนี้วิธีการเล่นนะครับ อาจจะมีการดงการ dash หลบบ้างนะครับในบางจังหวะนะ เนี่ยพยายามเปิด skill ไว้ตลอดนะครับ อ่ะตรงนี้ก็อย่าลืมกาง skill ขึ้นมาประมาณนี้แล้วกันนะครับคือมีโอกาสกาง skill ได้เมื่อไหร่หรือถ้าเกิดว่าเห็นว่ามันมีจังหวะในการที่จะรีด damage มาได้เมื่อไหร่อ่ะพยายามกาง skill ขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับคุณจะสังเกตนะว่าจริงๆมันไม่ได้เล่นยากอะไรเลย comp นี้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเล่นมือเนอะคือปล่อย auto ได้ไหมปล่อย auto ได้นะแต่ว่ามันจะรีดประสิทธิภาพออกมาได้ไม่สูงสุดแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างกันนะสำหรับการเล่น Chitose สาย Auto Attack นะครับถ้าเกิดว่าบิวมาแบบที่ผมมีการโชว์ให้ดูก็น่าจะได้สักประมาณนี้แล้วแหละนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีงบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ถ้าเป็นไปยังไงรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครมีถามอะไรเพิ่มเติมสามารถติดไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ